สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวซนด้วยนะครับ เช้านี้นะครับ ลงพื้นที่นะครับ บ่าวซนลงพื้นที่ติดตามการดูที่แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ใช้น้ำหมักขี้หมูพ่นมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังที่ปลูกในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ จะทำให้ได้ขุดในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ มัน 5 เดือนนะครับ 5-6 เดือนนะครับ ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ พ่นไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ รอบนี้จะเป็นรอบที่ 2 นะครับ ที่เจ้าของแปลงจะพ่นนะครับ ซึ่งยอดมันสวยนะครับ ที่ผ่านการพ่นมาแล้วนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูนะครับ นี่ สีของยอดนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ มันนี้เพิ่งได้แค่ 1 เดือนนะครับ ท่านผู้ชม แค่ 1 เดือนนะครับ นี่แค่ 1 เดือน คือพ่นปลูกมันได้ 20 วันนะครับ ก็มาพ่น หลังจากนั้น 10 วันมาพ่นอีกนะครับ นี่คือจะพ่นรอบที่ 2 นะครับ คือ 10 วันจะพ่นครั้งหนึ่งนะครับ ให้ได้ขุดในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ จะทำเป็นมัน 5 เดือน 6 เดือนนะครับ แล้วผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ ในคลิปที่ถึงเวลาที่ขุดก็จะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในแปลงนี้นะครับ วันนี้เกษตรกรกำลังมาพ่นนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ พ่นเทื่อละสามร่องโลด
เดือนกว่านี่ก็เดือนละบ่
เดือนแล้ว
เดือนนี้เนาะ
ประมาณ 1 เดือน ในแปลงนี้นะครับ นี่
ปลูกก่อนเด้
ดูนะครับ เกษตรศาสตร์นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ สียอดสวยนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ ถ้ายอดวันนี้สวยแน่นอนนะครับ มันสำปะหลังนะครับ ปลูกในพื้นที่นานะครับ พื้นที่ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่มีน้ำหยดนะครับ ไม่มีน้ำหยด ถ้าน้ำหยดก็จะสวยกว่านี้อีกนะครับ ก็ได้ปุ๋ยจากธรรมชาติด้วยนะครับ คือฟางข้าวนั่นเองนะครับ ช่วงเช้าๆ แบบนี้นะครับ เทคนิคในการพ่นนะครับ ช่วงเช้าๆ ก็ถึงประมาณแดดออกนะครับ แดดออกแดดกล้าสักนิดนะครับ ก็หยุดนะครับ หยุดพ่นนะครับ พอดีเหมาะช่วงนี้ พ่นช่วงนี้พอดีเหมาะ เพราะตะเว็นกำลังสิขึ้น ช่วงนี้แหละพืชมันจะเปิดปากกินอาหาร เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้พืชนี่มันสิเปิดปากกินอาหาร รับแสงแดด มันก็เลยกินปุ๋ยได้เต็มที่ พ่นช่วงเช้าได้การ ตอนแลงคือห้ามพ่นตอนแลง เพราะว่าพืชจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออก มันจะบ่กินอาหาร นี่ชอบคูนะครับ ชอบร่อง ร่องของมันนะครับ นี่คูสุดยอด ชอบมากแบบนี้นะครับ นี่ร่องก็ห่างนะครับ ร่องห่าง ตัวนี้ประมาณ 1 เมตร 1 เมตร 20 นะครับ ระหว่างร่องนะครับ ระหว่างร่อง 1 เมตร 20 นะครับ ระหว่างแถวก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ ประมาณ 1 เมตร ถือว่าดีมากเลยนะครับ ข่อยชวีนะ เทื่อสามร่องพุ้นนะข่อยนะ
คร้านยก คร้านยก ไปร่องสูงมันจะปีนล้มเลยนะ ร่องสูง ร่องต่ำแม่นอยู่ ยืดได้อยู่สาม เอาพานค่อยๆ มายก ที่เขาจะซื้อเอาแล้วพานนี่ บ่มักร่องทีนะ
ร่องห่างในการอยู่ ข้อยก็มักร่องห่างวันนี้นะ พ่นน้ำหมักขี้หมูในการเลยแล้ว ร่องวันนี้นะ ร่องบ่แหลมอีก
ใส่เฮาอยากหยอดไปสิง่ายแน่
ร่องก็บ่แหลม เวลาหยอดปุ๋ยก็ง่ายนี่นะ
ฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยแทงเอาเลย
เออ ในรอบหน้าที่พ่นนี่ ถึงรอบหน้าที่พ่นนี่ก็ว่ามันสิขึ้นสูงกว่านี้นี่ เบิ่งเอาแล้วมันนะ
เดี๋ยวสามได้ดิ น้ำหมักก็เบิด เดี๋ยวไปเอาอยู่แมลง
เข้าไปเอาแล้วยังหลาย
บักล้อเอาอันกระบะบุญไปส่งบ่เพชรให้มันออกมาเลย เขาปลูกหลาโพด
ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ เนี่ยปลูกเนาะ
ช่วงเขาเกี่ยวข้าวแล้ว ขายของข้าวเวิร์นนี่นะ ยกลงแล้วอีนายว่าเอ็นมาปลูกแล้วบ่อยากมาปลูกให้อยู่
<laughs>
เนี่ยลงมาปลูกเองอยู่นี่กะ นั่นแหละรู้จักเขา เขาเห็นน้ำ
นี่นะครับ สวยนะครับ มันสวย สวยจริงนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นมัน 72 นะครับ นี่ 72 นะครับ ก็สีสวยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ระยอง 72 นะครับ ยอดสวยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ยอดของเขาสวยมากนะครับ ลำก็ดีด้วยนะครับ ตาถี่ๆ นะครับ ตาถี่ๆ นี่แน่นอนนะครับ สูตรของมันลงหัวนะครับ ก็คือตาถี่นะครับ สวยนะครับ นี่แค่ฉีดไปรอบแรกนะครับ นี่รอบที่ 2 นะครับ ก็สวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ จะติดตามผลอย่างต่อเนื่องนะครับ และจะมาติดตามผลอย่างต่อเนื่องนะครับ กับการลงพื้นที่วันนี้นะครับ จะทำมัน 5 เดือนนะครับ จะทำมัน 5 เดือนตัวนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่า 5 เดือนขุดจะเป็นอย่างไรนะครับ รอลุ้นนะครับ รอชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำสาระดีๆ มาฝากนะครับ กับน้ำหมักขี้หมูที่ใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วตอนนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวส้นด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ